ผมมี Mazda BT-50 Pro นะฮะ ปี 2013 นะครับ เครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะครับ สวยๆแจ่มๆพรีเมียมเลยนะครับ คันนี้เดี๋ยวพาไปดูกันนะฮะ เกียร์ manual นะครับ คันนี้นะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ จัดให้แจ่มๆนะครับนะฮะ สวยดูง่ายสบายตานะครับ แม็กขอบ17 พร้อมยาง Nexen นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ accessory ครบๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นมือจับโครเมียมนะครับ กันสาดกระจกไฟฟ้าพักเท้า นะครับ สวยๆเดิมๆเลย ช่วงล่างเงาฟุ้งฟิ้งเลย มาลองขับได้นะครับแม็ก liner เงาฟุ้งฟิ้งแน่นอนนะครับคันนี้นะครับ จัดให้เลย Mazda BT-50 Pro นะครับ เกียร์ธรรมดาคันนี้ ใช้ได้ยาวๆพี่นะครับ พักทงพักเท้านะครับ ไฟตรงนี้ชัดเจนนะครับนะฮะเอาเป็นว่าคุ้มแล้วกันนะครับ ไมล์แท้แน่นอนนะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะฮะว่าตรงปกแน่นอนพี่ ผมอยากให้พี่มาลองขับนะ จะได้รู้ว่าคุณภาพของเราเนี่ยชัดเจน นะครับ รถสวยๆพรีเมียมนะครับ วันนี้จัดให้เลยเพียง ที่เห็นเลยนะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงนะครับ สวยๆเดิมๆครับ 2.2 นะครับดีเซลนะครับนะฮะเดิมๆนะเมนอัคเดิมๆน็อตเดิมๆทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับ พร้อมใช้เลยคันนี้นะครับมอกชัดเจนนะครับนะฮะกันความร้อนยังเดิมๆพร้อมใช้นะครับ โอ้โห ยังใช้ได้ยาวพี่ไมล์100,000 กิโลเท่านั้นนะครับ เครื่องยนต์ยังแน่นฟิตเปี้ยมาลองขับได้เลยโคตรเชียแน่นอนนะครับ พวงมาลัยแอร์แบ็กพร้อมเดิมๆเลยนะคอนโซลนะครับไมล์100,000พอดีเป๊ะนะครับนะฮะน้ำมันมีแถมให้อยู่แล้วนะครับ ดูคอนโซลสวยๆเดิมๆแอร์เย็นฉ่ำนะครับเกียร์ manual 6 speed นะครับแอร์แบ็กครบทุกจุดนะครับโอ้โหเบาะใหม่ๆนะครับทุกอย่างคอนโซลแบบว่ามีที่แก้ววางน้ำพร้อมเบาะตะเข็บแดงนะครับใหม่แน่นอนพี่เบาะเบิกใหม่ให้นะครับดูด้านข้างนี่เห็นไหมกระจกไฟฟ้า center lock พร้อมทุกอย่างไฟฟ้า center lock พร้อมนะครับดูดี detail นะครับสวยเดิมๆพี่นะครับแจ๋วๆแบบนี้เลยนะครับเอาไปดูภายในด้านหลังนะครับภายในด้านหลังก็กว้างๆนั่งได้ไม่ติดขานะครับเห็นไหมโล่งๆเลยนะครับนะฮะมีที่ชาร์จแบตพร้อมเลยนะครับนะฮะประตูด้านข้างก็สวยแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมด้ายแดงพร้อมเลยนะครับโอ้โห ไฟฟ้า center lock พร้อมนะครับแล้วดูนะครับนี่เห็นไหมนะครับเบาะนะครับตะเข็บแดงนะครับโอ้โหไล่ฟงไล่ฝ้ามาครบนะครับมาเต็มนะครับมีที่หิ้วถุงแกงด้วยนะครับแขวนเสื้อนะครับใครจะเอาถุงแกงมาห้อยก็ได้นะพี่นะครับสบายใจนะครับรถเป็นของพี่แล้วนะครับรถสวยแน่นอนนะครับเดิมๆนะครับใช้งานยาวๆนะครับไมล์น้อยๆแบบนี้จัดให้ครับ สำหรับคันนี้นะครับใครที่ชอบรถสูงๆใหญ่ๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับผมขอเสนอให้เลยนะครับ Mazda BT-50 Pro สีเทาสวยๆเลยนะครับจัดไปเพียง 289,000 เท่านั้นครับผ่อนเบาๆเดือนละประมาณ 6,000 กว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับใช้งบออก ใช้งบ 6,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับจัดให้เลยนะครับออกรถได้สบายๆนะครับรถสวยๆพรีเมียมนะครับจัดให้คุ้มๆนะครับ เอาวันนี้ติดขัดปัญหาตรงไหนพี่ทักมาสอบถามได้เลยครับที่ SISC 558นะครับนะฮะเข้ามาลองขับรถได้เลยนะครับที่นี่เปิดทำการทุกวันนะครับหรือว่าโทรสอบถามได้ตลอดนะครับรถสวยๆพรีเมียมนะครับรถแท้ไม่แท้นะครับบอกได้เลยว่าตรงปกไม่จกตานะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ EP ต่อไปจะเป็นคันไหนที่ผมจะมาอัปเดตให้พี่ๆท่านได้ชมกันนะครับอีกหลายๆคันเลยนะครับผมบอกแล้วก่อนแล้วว่าสวยๆพรีเมียมอัปเดตให้ใหม่ตลอดนะครับอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะพี่นะจัดให้เลยเดี๋ยวเอาคันไหนมาเดี๋ยวบอกเลย